โอ้รีบไปประตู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  โอเคเพราะว่าเราไป โอ้โห ดูดโอ้ยเหรอ มันมามันมา ไม่เล็กไม่ใหญ่ไป โอ้ โห
ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มีพ่อเมียสายเอ็กซีและตอนนี้ก็อยู่ในเกม Scary Elevator กับคุณว่านกันดิเชคเกอร์นะครับ
ใช่ครับ โอเคท่านผู้ชมตรงนี้ก็อยู่ในเกม Scary Elevator กับ Meow San นะครับนะ โอเคก็เกมนี้มาหาเกมผีที่มันดูคลายเครียดอ่ะเมื่อกี้ได้ The Mimic แล้วเครียดเกิน โอเคมา มีผีต่างๆ ตอนนี้จะเป็นเบนดี้มากามา มา ผมผมกับกายชอบเล่นแบบนี้มากเลย
เป็นดี้
เบนดี้เอ้ยเบนดี้ and the Ink Machine อ้าว
I am alive
อันนี้อะไรเนี่ย spawn Patrick เอ็น พี ซี Robux นั่นไงต้องใช้ Robux รู้สึกว่ามันจะไม่มีโอ้โห
กูเปลี่ยนท่าเล่นเกมแป๊บ นั่งมานั่งมานาน
อะไรเนี่ยหนึ่งสี่สองแปดอะไรเนี่ย โหคนอื่นเขามีสปริงวิ่งเร็วกันอ่ะเราไม่มีอ่ะ โห
เรามัน newbie ไงล่ะ
เว้ยแต่เรามีตังค์อยู่ร้อยเก้าสิบอ่ะ ซื้ออะไรได้บ้าง ไว้เฟดดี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 ้ ไฟในเอฟเฟดดี้คนละเฟดดี้เว้ยโอเค
Oh my goodness อุ้ยเงินเงินเงิน
ไม่ไม่มันเงินเพื่อนโยนป่ะเฮ้ยเฟดดี้เฟดดี้อะครับผมเฟดดี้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  เสียงเขาเสียงเขาเหมือนพี่ปิงเลย
<laughs>
เออ เฮ้ยเราตายเราจะตายเราจะตาย เฮ้ยมันปีนมันปีนฆ่าเพื่อนบนลิฟต์ ใช่
ว้าวมันไม่มาโอเค
เอออือโอเคแล้วรอดเอ้ยทำไมไม่ reset เลือดให้เนี่ย
อ๋อนั่นมันเพื่อนกูดีกว่าเชี่ยกูนึกว่าเพื่อนกูแม่งเป็นไอ้ฆาตกร
มันไม่ reset เลือดให้อ่ะ เฮ้ยการจะไปชั้นต่อไปเป็น FNAF อ่ะ
อ่าเพราะว่า
หรือเปล่าเอ้ยไม่ Tails dot exe
โซนิกอะดิไอ้กูไม่ชอบเลยโซนิกอี
มันคือ Tails อ่ะมันไม่ใช่โซนิก เฮ้ยแต่เออ Tails มันมาแล้วไปมา เสียงอาจจะดูเหนื่อยๆนะเพราะว่าเมื่อกี้เล่น The Mimic มา
ทำไมมันมีเมื่อกี้เหมือนเสียง Golden Freddy เลยวะ
เออ
ว้าวมันกลับมาแล้ว
ขี้โกงมันขี้โกง ผมโดนเกลียน โอ้ยโอ้เอาเอาเข้ามาแล้วตายเลย
เอา วิ่งเข้าหา
เดี๋ยวโอ้โห โอ้ยทุกคนตายกันเกลื่อนเลยดูดิ โอ้ยมีคนรอดแค่คนเดียวเอง
คลาสคาโดซา
คนรอดแค่คนเดียวเอง ตึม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 เดปาซีโต เน็กบอทเคออส เน็กบอท เฮ้ยกายหน้าอะไรลอยมา กาย
นะ
เมื่อกี้เหมือนเราเห็นหน้าอะไรลอยมา มีโอบุนก้าไหมมี
โอ้
มันไล่เรามันไล่เรามันไล่เรามันไล่ตัวตัวหนาตายเลย เดี๋ยวดูก่อนเราซื้ออะไรได้บ้าง
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะนะไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวดูก่อนว่าเราซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้ อ่า
เฮ้ย
โอเค อันนี้จะมีประมาณร้อยกว่าเหรียญนะ
Somebody to love แล้วกูตายตอนวินาทีสุดท้าย
โอ้
โอ้มีเบะม่วงด้วยว่ะ
ใช่ไง
เออว่านพูดอยู่ด้วยว่ะ
เราก็พูดไปอยู่นะการไม่ฟังเลย เดี๋ยวเราซื้อของ
อาคาริโดส
ไม่ได้ ต้องใช้ ไม่มีมีหน้ากากเฟดดี้ป่ะ โอ้ยซื้อของไงเออช่างมันแล้วกัน
ชิลีแอนด์กอริโด
อยากได้สปริงวิ่งเร็ว
เชียคาร่าอ้า
โอเคได้ได้เราได้สปริงวิ่งเร็วแล้วมาชั้นนี้ชั้นอะไรอ่ะ อ๋อไอ้นี่ป่ะ ไอ้ Undertale ป่ะ
ใช่
ตืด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 
เอ้ย โอเคอย่าไปเอ้ยแล้วทำไมโอ้โหมันมัน target กูอะ
โอ้เสียงกายกระตุกมากเลย
กูตาย
โอ้โอเคแล้วรอด กลายเป็นไรกลายเป็นไรกลายเป็นไร
ตาย
ชิบชิบ
มีบาวดี้ด้วยว่ะ
เมื่อกี้บาวดี้เหรอ อ๋อไม่เห็นมีอะไรเห็นเป็น
มีบาวดี้ basic ด้วย
เทลอีกแล้วเหรอ
การแจ้งเตือนโอ้ยมันปิดการแจ้งเตือนไงวะ
ไอ้ส้นตีนนี่อีกแล้ว ไอ้ส้นตีนนี่อีกแล้วอ่ะ
อ๋อ เชี่ยกูเล่นมาตั้งนานไอ้เหี้ยทำไมเชี่ยโปรแกรมอัดกูมันหยุดอัดเองอะ
มันไล่เรา อ้าว
มันหยุดโอ้ยโอเคเอาใหม่ก็ได้ มาเดี๋ยวเราแนะนำตัวในลิฟต์เลย
อุ้ยเอ้ยเราเราเรายังไม่ตายยังไม่ตาย
เอ้า มันมัน record ให้อยู่แล้วมันอ๋อมัน record ให้อยู่แล้วโอเคเรามันไม่มันไม่ขึ้นเฉยๆตกใจหมด
เออเอ้ยเฮ้ยเรายังเรายังไม่ตาย เฮ้ยฉันยังไม่ตาย ไม่มีวันตายเย้เมื่อกี้เราเราวิ่งไปข้างหลังมันวิ่งแบบสวนด่ามันเลย ชิบชิบโอเค แล้วภาคสองเราจะมีชูเรก การถ้าเกิดคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเราถ่ายนี้เสร็จแล้วเรายังมีเวลาเหลือถ่ายภาคสองต่อปะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดเราถ่ายนี้เสร็จแล้วยังเหลือเวลาเราถ่ายภาคสองต่อไหม
อะไร
เออเกมนี้มีสองภาคนะครับนะจะบอก โอเคเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
โอ้โห เนี่ยมันไล่กูอย่างเดียวเลย
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรมา อะไรอ่ะ เอส ซี พี เหรอ
โอ้ยเอาไม่รู้ว่าทำไมมันไล่กูอย่างเดียวเลยวะมา
เอส ซี พี ศูนย์เก้าหกเหรอ เออกายศูนย์เก้าหก
เออไม่รู้ความน่าจะสูงก็หกอ่ะใช่ใช่
ชายกายชายกาย ชายกายไอที่เราเคยเล่นในไอ ไอ The Backroom Multiplayer อะไรนะ จะได้มากันจะวิ่งเนี่ยผม
กูยังไม่ตายว่ะ ดีว่ะ
เย้ชนะเอ้ยโคตรง่ายเลยเออมียากกว่านี้ไหมอ่ะมียากกว่านี้ไหมอ่ะ
อะไร มียากกว่านี้แม่มียากกว่านี้แม่
เออมียากกว่านี้ไหมอ่ะ ขอยากๆหน่อยอยากเจอเฟดดี้อ่ะ มันมีให้เลือก select ฟาร์ด้วยแต่ว่าต้องต้องเติมโอ้โหโอ้โหเสียงคุ้นๆแบบคุ้นๆตึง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 มีเพทาม โอ้โหการดูเสียงมันมาทัดมันดิ ตึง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  เอ้ยเอ้ยหน้าจอเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยกายเพื่อนเรามันล่ออยู่
แล้วเข้าห้องได้
กายเพื่อนเรามันล่อให้บาร์ดี้ถึงกับแม่ เฮ้ยบาร์ดี้โง่บาร์ดี้โง่ โอโอเคไม่น่าไปด่ามันไม่น่าไปด่ามันเลย
ไปมาไปไปไป
เกิดอะไรขึ้นกาย
ได้
เมื่อกี้มันด่ามันโง่แล้วมันก็ก็วิ่งไล่เราเลย แล้วก็เรามา จะไปชั้นที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสามสมายด็อก
โอ้ยสมัยด็อก
อยากเจอเบม่วงอ่ะอยากเจอ
อ๋อ
ไออาร์โอโอนี้
อันนี้สมัยด็อกเหรอโอ้ไม่เหมือนที่คิดไว้
ไอหมาไซบีเรียนที่มันยิ้มมากหรือว่าตัวอะไร อยู่ไหนอ่ะ
เออภาพที่มันหน้ามันหลอนๆนะทำไมมันเป็นภาพเหมือนเฟอร์รี่เหรออันนั้นอ่ะ
เออ เออมันมาแล้ว
โอ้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 
มันมาแล้วมาโอ้ยไกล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 
กูจับแดกแม่งเลยจับแม่งแดก
ซอยจุซอยจุหมาซอยจุหมาการมันไล่ต่อกายเรียบร้อยโอ้ยมันไล่ต่อแล้วโอ้โหนี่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  มันมีคน rebirth ด้วยเหรอ ทำ อะไร
I am alive
เย้ ฉันยังไม่ตาย ไม่แม่วางตาย The Scary Mansion
Gary Mansion
ตัวอะไรมา ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ my god
เอาตัวเกโต เกผู้ไรตัวตน
มันไล่คนอื่นแล้ว
เกผู้ไรตัวตน กายจำไอ้วินเซนต์แวนโกได้ไหมได้ไหมไอ้เบลเฮ้ยวินเซนต์แวนโกหรือเปล่า
เออวินเซเว่นโก
เจอภาพผมพอดีกายเจอภาพวินเซนต์แวนโกในแบบนี้ก็ถามว่าเฮ้ยวินเซนต์แวนโกหรือเปล่าแล้วก็โดนแอนนาไบต่อ
เฮ้ยไอ้มันมีคนสร้างกำแพงตรงหน้าหน้าลิฟต์อะดีมากเลย
มันอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่มันสามารถดูได้ว่าใครใครเป็น killer เราสามารถ spawn แพทริกเป็น killer ได้อะ สปอนบอบแพทริก
มันซื้อพวกสปริงพวกนี้ไงวะ
ก็ต้องมาซื้อที่หน้าล็อบบี้อ่ะ อุ้ย The Ring เจอ The Ring
อ่าโอเค
The Ring เราซื้อมาแล้ว
โอ้น่ากลัว
เดี๋ยวมันโผล่มาจากหน้าจอ
ไอ้ บ้านเก็บเหรียญ
อะไรมันชื่ออะไรนะซามูระซาอะไรนะซาบะไม่ซามาดะซามาระ
กูไม่รู้
ซาบุสะ จิรายะคาคาชินารุโตะ
ใครวะ
ซาสึเกะ ฮิฮิฮิตาริฮาตาริซูเปอร์เซนไต ฮัลโหลฮัลโหลคิตตี้ไมลิตเติ้ลโพนี่บลาบาบ้าบา โอ้ย map มันแคบ map แคบ map แคบ อ่ารอดที่เฉยเลย เกิดอะไรขึ้นไกเราไม่ reset ตัวเราอย่าตื่นเต้น
มันมัน
โอเคโอเค Welcome to the family อู้ไมเคิลเมเยอร์
อุ้ย
ไมเคิลเมเยอร์ ไมเคิลเมเยอร์
ไม่รู้
เราเห็นในรูปมันเป็นไมเคิลเมเยอร์
เราไม่รู้จัก
ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะไมเคิลเมเยอร์
โอ้ shit มีการเล่นจากโซนนะ
เฮ้ยเราลงหลุมเราลงหลุมเฮ้ยลงหลุมได้ตังค์ลงหลุมได้ตังค์ แต่แต่เพื่อนลงไปก่อนแล้วมันมี cooldown
กูไม่รู้อะ
หลุมไมเคิลเมเยอร์อยู่ไหน มันคือตัวเป็นๆเลย ไมเคิลเมเยอร์
ไหนวะหลุมเอ้า
โอ้ มันมีหลุมอยู่แต่มีมันมีคนลงไปก่อนมันได้ตังค์ก่อน
อ๋อต้องเป็นคนที่ลงก่อนด้วย
ไม่มันจะมี cooldown อยู่มั้งเมื่อกี้เราเห็นเลข cooldown ต้องรอไปทีละคน คอริเดอร์
เสียงว่าเสียงเบาอ่ะ
ฮัลโหลเป็นแบบนี้อีกแล้ว
ฮัลโหล
ได้ยินปะ
ได้ยินดิ
โอเคชิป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 
โอโอเค อันนี้เห็นแล้ว
เดี๋ยวอีกประมาณสองสามด่านเราค่อยพอแล้วกันนะ ชิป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 ชื่ออะไรคาร่า ชาลาเฮชาลาไม่ใช่ โอ้มันมีคนดีไปเรื่อยๆเลยมันมีคนลงหลุมอ่ะโอ้ ไอ้น่ะ โอ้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 อย่าอย่าทำผมเลยพี่พี่อย่าทำผมเลยพี่อย่าทำผมเลยพี่อย่าทำผมเลยตอนแรกเราเห็นไอ้รูปนี้เป็นรูป creeper เวอร์ชันผู้หญิง โอเค
ว่าแล้วรอดด้วย
กายอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเวลาด่านต่อไปจะเป็นอะไรกันนะ เสียงอะไรนี่ Green Hill Sonic .exe แน่เลย มีเพลงไหมตึงดึง แล้วตอน Sonic .exe มาแล้ว กายมันมาแล้ว
โอ้ย
อันนึงเบาเสียงโอเค โอ้ย Sonic .exe มันมาแล้วมันมาแล้ว ชิบเฮ้ยมันเป็นเป็นบ่อลาวา ชิบอ่าแกแกจับฉันไม่ได้หรอก แกจับฉันไม่ได้หรอกแกโซนิกนะนี่ไง โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ โอเค บาย